นอกจากนี้ ทางวัดก็ยังเปิดโอกาสให้แก่ทุกท่าน ที่ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลา ได้ขึ้นมาจารึกชื่อ เขียนชื่อของตนไว้บนแผ่นผ้าแดง เป็นการฝากชื่อฝากเสียงของตน ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ชื่อเสียงของเรา
พี่เขาห่มผ้าแดง
ก็จะได้อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาไปสู่กาลนาน ดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัด ร่วมทำบุญกับทางวัดชุดละ20 บาท
วันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ
ทำบุญก็ขอให้มีความสุข
ประมาณ 6 โมงเช้าพิธีแห่ผ้าแดง
ความทุกข์ขอให้จางหายไป
พิธีอัญเชิญผ้าแดงขึ้นบรม
ถือว่าเรามาทำบุญร่วมชาติ
บรรพตเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุเพราะฉะนั้นวันนี้
ตักบาตรร่วมขัน ปลูกต้นไม้ร่วมต้น สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกับทางวัดของเรา
ภูเขาทองห่มผ้าแดงค่ะ ดูหลักฐานได้เลยนะคะ
เพราะถือว่าวัดสะเกษเป็นปูชนียสถานเป็นปูชนียวัตถุ ที่บ้านที่มีลง ทุกย่างก้าวก็ขอให้มีสติ มีจิตมุ่งตรงต่อ
มาแตะสวรรค์นะคะ
มีเพื่อน
ทางขึ้นสวรรค์ค่ะ
ได้มีความมุ่มานะ มีความอุตสาหะ ที่จะมาทำบุญในที่แห่งนี้ ขอให้เป็นที่สงบเป็นที่สุข มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มียศถาบรรดาศักดิ์
ก็ระฆังรอบวิหารนี่แหละค่ะ
ที่จากติดมือขึ้นมาได้เลย เชิญเข้าไปด้านใน ยังไม่มีดอกไม้ติดมือจากทางเจ้าหน้าที่ ท่านที่มีดอกไม้แล้ว
สมัยก่อนจำได้ว่าฝากไว้หลายลานวัดมากเลยค่ะ
นำดอกไม้ธูปเทียนบูชาไว้ที่ด้านนอก ขึ้นกับพระแผ่นทอง เทจิตลงมาจากด้านในตั้งจิต อธิษฐานขอพร ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้กับตนเอง ในความรักจิตใจของตนก็เป็นบุญเป็นกุศล
อยากจะร้องทุกข์ให้คนเสื้อแดงค่ะ
ทำบุญตั้งจิต ทำการตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลที่ได้เกิด ท่านใดยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทอง ติดไม้ติดมือมาตั้งแต่ด้านล่าง เชิญที่กองอำนวยการสิ่งที่ต้องทำคือความดีสิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม ขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมรับน้ำพระพุทธมนต์ มีพระเจ้าหน้าที่คอยประพรมรำลึกประวัติศาสตร์ประจำปีประเพณีห่มผ้าแดง เชิญชวนท่านทั้งหลาย ผู้มีใจเป็นบัณฑิตมีจิตเป็นมหากุศล ประกอบด้วยความตั้งมั่นประกอบด้วยความทุกข์ของสัตว์หายไป ถือว่าเรามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมีต้นไม้ร่วมต้น สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกับทางวัดสัญลักษณ์ของทางขึ้นและทางลง ทุกย่างก้าวก็ขอให้มีสติ มีจิตมุ่งตรงต่อพระพุทธศาสนา
โอ้เสียงจากกังวานไกลถึงชั้นฟ้าเลยค่ะ
ได้ขึ้นมาทำในสิ่งที่ชอบแต่มากราบสักการะบูชา
ชาตะมรณะซะแล้ว
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ตายในหน้าที่เลย
อธิษฐานก่อนวาง
เชิญ
อธิษฐานก่อนวางดอกไม้ธูปเทียนไว้ด้านนอก
ท่านที่มีดอกไม้แล้ว วางดอกไม้ธูปเทียนวางไว้ที่ด้านนอก
อย่าลืมดึงแผ่นทองออกด้วยนะครับน้ำแผ่นทองแผ่นทองพระธาตุอยู่ด้านในนะครับองค์พระธาตุอยู่ด้านใน
ภูเขาทอง
อธิษฐานก่อนวางดอกไม้ธูปเทียนไว้ด้านนอก
ต้อง
เอาแต่แผ่นทองมาจุดด้านในธูปเทียนไม่ต้องจุด
ตั้ง ตั้ง
นะครับ
เป็น
ธูปเทียนไม่ต้องจุด
สร้าง
เรามาร่วมกับทางวัด
มงคล
เราดูลดโลกเราด้วยกัน
ความ
ไม่จุดก็ร้อนเยอะแยะแล้วพี่ขึ้นมาเนี่ย
ทำการ
นะครับไม่ต้องจุด
ที่สง
อธิษฐานก่อนวางที่พ้นเข้ามาเพื่ออธิษฐานเข้ามาเลยนะครับอธิษฐานเข้ามา
ครอบครัว มาสักการะบูชา
เข้าสถานที่ร้านตกแต่งทั้งหมด
ต้องระวัง
นะครับอธิษฐานเข้ามา
ได้
มาวางดอกไม้ธูปเทียนข้างล่างเอาแต่แผ่นทองอย่างเดียวนะครับดึงแผ่นทองเอาไว้
แก่ชีวิต
ดึงแผ่นทองเอาไว้สำคัญอยู่ที่แผ่นทอง
เชิญทุกท่าน ก็อย่าลืมพระ
สำคัญอยู่ที่แผ่นทอง
ที่
นะครับที่มาวันนี้ตั้งใจมาเอาแผ่นทองที่มาแปะข้างใน